ในที่สุดเดือนที่ หก ของปีก็มาถึงนะครับ เผลอเพียงแค่แป๊บเดียวก็หมดเวลาไปกว่าเกือบครึ่งปีได้แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเหล่าบรรดาทัพซีรีส์เกาหลีที่ผ่านหูผ่านตาเราไปเนี่ยมันจะไม่สนุกนะ รวมไปถึงเดือนนี้ก็ได้เวลามาอัปเดต ซีรีส์สนุกสนุกหลากหลายแนว ในเดือนนี้ที่บอกเลยว่าจัดเต็มอัดแน่นไปด้วยซีรีส์ทั้งฟอร์มเล็กฟอร์มใหญ่ รวมไปถึงก็มีภาพยนตร์ที่หลายคนคิดถึงพระเอกคนนี้เป็นอย่างมากจะรอช้าอะไรกันอยู่ก็ไปดูกันได้เลยกับซีรีส์ล็อตใหม่ประจำเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม See You in My nineteen Life เมื่อมาถึงเวลาที่เราจะรักกัน วันนั้นยังไงมันก็ต้องมาถึงกับซีรีส์รักโรแมนติกแฟนตาซีที่ได้หัวหอกตัวเต็งตัวตึง ทั้งคุณชินฮเยซอนจาก Mister Queen และคุณอันโบฮยอนจาก Military Prosecutor Doberman ซึ่งเล่าเรื่องราวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ เธอก็จะกลับมาเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่านานนับกว่าพันปี แต่ในทุกชาติที่เธอผ่านมานั้น เธอจะจดจำอดีตทุกอย่างได้อย่างแม่นยำ จนมาถึงภพชาติที่ สิบเก้า เธอก็ได้เจอเขาคนนั้นสักที ซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้ก็คือมูนซอฮา รักแรกที่เกิดขึ้นจากในชาติที่ สิบแปด แต่ในชาตินี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นใจโดนบันดาลให้ทั้งสองคนนี้มาเจอกันอีกครั้ง แต่ว่าปัญหาก็คือมูนซอฮาเนี่ยจำบันจีอึมไม่ได้ กับกันเธอเนี่ยจำเขาได้ทุกอิริยาบถ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องนี้ความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลางชาติที่ สิบเก้า ใครอ่ะจะคลั่งรักได้มากกว่ากัน แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นโรแมนติกคอมเมดี้แบบเต็มขั้นครับ เพราะว่าจากผลงานที่ผ่านๆมาของทั้งสองคนนี้ชี้ชัดแล้วว่าทางคอมเมดี้ทางตลก โดยเฉพาะตัวแม่ตัวมารดาอย่างชินเฮซอนเนี่ย พวกเราเนี่ยยังคงจดจำวีรกรรมของคุณใน Mister Queen ได้ดี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณเนี่ยตัวอันตรายที่สุดในเรื่อง โดยเราสามารถรับชม See You in My nineteen Life ซีรีส์มีทั้งหมด สิบสอง ตอนนะครับ จะออนแอร์ตอนแรกในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ที่แอปพลิเคชัน Netflix ที่เดียวครับ
반점 씨 혹시 우리 어디서 본 적 있나요? 왜 이 사람을 보면 누나 생각이 날까? 하나도 안 닮았는데.
이번 생도 잘 부탁해.
Lies Hidden in My Garden นับถอยหลังไปสู่ความลับที่ถูกกบฝังเอาไว้ของหญิงสาวที่ต่างชนชั้นกันทั้งสองคน ซึ่งแสดงนำโดยคุณคิมแทฮีจาก Hi Bye Mama และคุณอิมจียอน พักยอนจินสุดร้ายกาจจาก The Glory ซึ่งจะบอกเลยว่าผลงานเรื่องนี้เป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าจับตามองที่สุดในเดือนนี้เลยครับ ซึ่งจะได้นักเขียนคิมจินยอง และผู้กำกับจองจีฮยอนจาก ยี่สิบห้า Life ยี่สิบเอ็ด ซึ่งส่วนตัวของผมเนี่ยซีรีส์อันดับหนึ่งในดวงใจก็ต้องเป็นเรื่องนี้ครับ คิดถึงทั้งนาฮีโด คิดถึงทั้งแพคอีจิน รวมไปถึงมิตรภาพที่เกิดขึ้นในเรื่องนั้นมากๆ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นการบอกเล่าชีวิตที่มันพลิกไปอีกด้านหนึ่ง ทั้งสองคนนี้มาจากครอบครัวที่มันแตกต่าง คนหนึ่งก็เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง อีกคนนึงก็เป็นเหยื่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว ซึ่งดูเหมือนว่าจุดที่มัน trigger ทั้งสองคนนี้ให้มาเจอกัน มันก็เกิดจากกลิ่นแปลกๆที่มันโชยมาจากสวนหลังบ้านแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันแปลกประหลาดออกไปก็คือ สามีของเธอดูจะเพิกเฉย แล้วก็บอกว่ากลิ่นเหล่านี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับชีวิตของพวกเราหรอก ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันก็ได้ ทำให้มูลจูรันเกิดความสงสัย และออกตามสืบเรื่องราวของสามีของเธอ จนได้มาพบกับชูซังอึนหญิงสาวที่มีเป้าหมายคล้ายๆกับเธอ และเรื่องราวมันก็เริ่มต้นขึ้นจากตรงนั้นซึ่งจะบอกเลยว่านี่เป็นผลงาน comeback ของคุณคิมแทฮีในรอบ สาม ปี และนี่ก็ยังเป็นการสานต่อความฮอตความแรงที่สุดในปี ของนักแสดงที่ชื่อว่าอิมจียอน เอาเป็นว่านี่จะเป็นซีรีส์ที่ผสมผสานนักแสดงที่มากความสามารถทั้งสองคนในเกาหลี และ Lies Hidden My Garden เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อ เราก็สามารถไปรับชมได้ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ที่แอปพลิเคชัน Prime Video King the Land ซีรีส์ที่จะบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่หลายคนเนี่ยเฝ้ารอคอยมาตั้งแต่ต้นปีเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่ามีข่าวหลุดออกมาว่าทั้งสองคนเนี่ยมาถ่ายทำซีรีส์ที่ประเทศไทยของเราด้วยครับ ซึ่งแสดงนำโดยคุณ lee joon ho จาก The Red Sleeve ฝั่งเนี้ยก็ว่าตึงว่าหนักแล้วนะ อีกคนนึงก็คือคุณ Lim Yoona จาก Big Mouth โอ้โหเนี่ยไม่ต้องบอกเลย วีรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นใน Big Mouth เนี่ยมันบ่งบอกแล้วว่าคนนี้แหละคือซูเปอร์เมีย แต่ว่าเรื่องนี้จะพลิก character ของทั้งสองคนอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ซึ่งจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของกูวอนทายาทจากตระกูลเศรษฐีที่มีการช่วงชิงมรดกภายในกันเกิดขึ้น ทำให้ emotional ต่างๆในตัวของเขานั้นเริ่มผิดเพี้ยนไป รวมไปถึงความทรงจำเกี่ยวกับคุณแม่ของเขาก็ได้ถูกลบเลือนหายไปด้วย ซึ่งเขานั้นมีเพียงแค่ทางเดียวที่จะทำให้ความทรงจำนั้นกลับมาอีกครั้ง นั่นก็คือต้องกลับไปที่โรงแรมของเขา ซึ่งโรงแรมของเขาเนี้ยก็จะมีชอนซารัง ราชินีแห่งการสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะและก็ดูแลลูกค้าอันดับหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นไต่เต้ามาจากพนักงานต้อนรับธรรมดาธรรมดา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ทำงานอยู่ในตำแหน่งที่ทุกคนนั้นนับหน้าถือตาเป็นอย่างมาก จะเป็นยังไงกันต่อล่ะเมื่อทายาทเศรษฐีที่มีแต่ความบึ้งตึง ต้องมาเจอกับสาวที่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ไม่ว่าใครก็พร้อมจะเรียกหาเธอ ไม่ว่าใครก็ตกไปกับมนต์เสน่ห์ที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโอ้โหมันน่ารักจริงๆ พระเอกของเราเนี่ยจะรอดไปจากรอยยิ้มเหล่านี้ได้ไหม เราก็ต้องมาตามดูกันต่อนะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ขอให้มัน happy happy รักกันให้หวานฉ่ำไปเลยครับ เพราะว่าผมเนี่ยเจ็บปวดกับ Big Mouth แล้วก็ The Red Sleeve มาเยอะแล้ว เรื่องเนี้ยขอฟินๆให้มันใจฟูไปเลย โดยเรานั้นสามารถรับชม King the Land ซีรีส์มีทั้งหมด สิบหก ตอนนะครับ on air ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ที่กำลังจะมาถึงนี้ผ่านแอปพลิเคชัน Netflix ที่เดียวเลยครับผม Revenant ในเรื่องที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงผู้กำกับของ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วใช่ไหมครับ ในเรื่องนี้เรามาพูดถึงนักแสดงนำจากเรื่องนั้นที่มาประจำการในเรื่องนี้กันบ้าง กับนักแสดงที่ผมชอบมากที่สุดในปีที่แล้วเลยครับ สำหรับคุณคิมแทรี ที่เธอคนนี้เป็นนักแสดงที่มากความสามารถจริงๆ แม้อายุอานามก็จะไม่ได้เด็กแล้วนะ แต่ว่าคว้ารางวัลจากเวทีแพ็กซังอาร์วอร์ดในปี สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วรวมไปถึงรางวัลนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมจากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างคุณโอจองเซก็จะมาแสดงนำร่วมกับคุณคิมแทรีด้วย ต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็น Dream Cast สุดๆ กับเรื่องราวของหญิงสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เธอนั้นกำลังเตรียมตัวอย่างหนักเพื่อสอบเข้าราชการ แต่วันดีคืนดีก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น คุณพ่อของเธอก็ตายไปโดยที่ทิ้งเรื่องราวลึกลับไว้มากมาย และความตายรอบตัวที่มันเกิดขึ้นกับเธอต่อหลังจากนั้นมันไม่หยุดหย่อน มันเหมือนกับว่ามีใครกำลังบงการชีวิตของเธออยู่และยอมแฮซัง อาจารย์มหาลัยที่เขานั้นมีดวงตาวิเศษ สามารถมองเห็นปีศาจได้ และเขานั้นได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันเล็ดลอดมาจากตัวของคูซานยอง ทำให้ทั้งสองคนนี้ต้องร่วมมือกันทำทุกวิถีทาง เพื่อแก้ไขปริศนาที่มันเกิดขึ้น และเรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติต่างๆที่ประดังประเดเข้ามาหาพวกเขาไม่มีหยุด ซึ่งจะบอกเลยว่าซีรีส์ Revenant เนี่ยไม่ได้โดดเด่นแค่ใน part ของนักแสดงนำนะครับ เพราะใน part ของผู้กำกับนักเขียนก็จะได้คุณอีจองริมจาก วี ไอ พี และคุณคิมอึนฮีจาก Kingdom จิริซัน Signal โอ้โห ก็ต้องมารอดูกันต่อนะครับว่าคุณคิมอึนฮีเนี่ยจะ comeback ได้ไหม เพราะว่าในจิริซันก็ไม่ได้ประทับใจขนาดนั้นถ้าเทียบเท่ากับผลงานที่ผ่านๆมา โดยเราสามารถรับชม Revenant ได้ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ที่แอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar ยังไงเนี่ยผมก็ว่าคุ้มแล้ว ผมเกิดวันนี้แล้วได้ผลงานเรื่องนี้เป็นของขวัญวันเกิดด้วย โอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดๆจริงๆครับ Bloodhound เตรียมตัวฮุก เตรียมตัวอัปเปอร์คัต ต่อยกันแบบไม่มียั้งกับซีรีส์เรื่อง Bloodhound กับนักแสดงนำสองคนอย่างคุณอีซังอี และอูโดฮาวานที่ทั้งสองคนเนี้ย ต้องมาร่วมมือกันใช้กำปั้นทั้งสี่ข้างเนี้ยอัดเข้าไปที่เจ้าพ่อเงินกู้กว่า สามสิบ คนให้มันน่วมไปเลย ไม่หนำซ้ำไอ้พวกเนี้ยมันก็ยังทำธุรกิจต่างๆที่เป็นบ่อนทำลายสังคม แต่ว่าทุกคนก็อย่าลืมไปนะว่าคุณอีซังอีเนี่ยก็ยังโดดเด่นใน part ของ comedy มากๆ เพราะว่าใน Hometown Cha-Cha-Cha รวมไปถึงใน Crash Course in Romance น่ะเขาก็มาเป็นตัวละครที่เซอร์ไพรส์สร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนเนี่ยได้ฮากันลั่นกรามค้างกันไปเลยครับ การันตีด้วยคิวบูฮุกวงในแบบไม่มีถอย จะนัวจะมันจะเผ็ดจะเดือดขนาดไหน ก็ต้องไปดูกันได้ใน Bloodhounds ในวันที่ เก้า มิถุนายนที่แอปพลิเคชัน Netflix ที่เดียวครับผม
레프트 왜 이렇게 세냐?
Heart Beat ในที่สุดผลงาน comeback อย่างสมศักดิ์ศรีของคุณแท็กยอนนั้นก็มาถึงสักทีครับ หลังจากได้เสิร์ฟผลงานแนวสืบสวนสอบสวนลุ้นระทึกจนวินาทีสุดท้ายไป แต่ว่าเรื่องนี้ก็ confirm ด้วยชื่อเรื่องที่ว่าจังหวะของหัวใจ เล่าเรื่องราวโรแมนติกคอมเมดี้ระหว่างลูกครึ่งแวมไพร์ที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะมีความรักที่ทำให้หัวใจเต้นแบบตึกตักตึกตักกับผู้หญิงสักคนหนึ่งและหญิงสาวเธอคนนี้ที่ไม่มีเวลาให้กับเรื่องราวโรแมนติกเอาซะเลย แต่ระหว่างที่เขานั้นใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์ เขาก็มักจะลองอะไรแปลกๆใหม่ๆเต็มไปหมด รวมไปถึงนิสัยประหลาดๆพฤติกรรมที่มันเพี้ยนเพี้ยนหลุดโลก เนี่ยเป็นลายเซ็นประจำตัวของคุณแท็กยอนที่แบบว่าไม่มีใครเลียนแบบได้เหมือนอะจริงๆฟากฝั่งนางเอกของเราเนี่ยก็ตรงกันข้ามแบบสิ้นเชิง เธอนั้นไม่สนใจเรื่องความรักเลยสักนิด หนำซ้ำเนี่ยยังต้องมาประกบคู่กับลูกครึ่งแวมไพร์ที่เดี๋ยวก็ลูกผีลูกคน โดยเรานั้นสามารถรับชม Heart Beat ได้ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ผ่านแอปพลิเคชัน Prime Video
그거 사랑 아니야. 집착이야.
인간이 되고 싶은 뱀파이어 coming soon. 가슴이 뛴다.
The Childe confirm เรียบร้อยแล้วว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เป็นการกลับมาของเจ้าของรอยยิ้มที่เราคิดถึงคิดถึงอย่างคุณคิมซอนโฮที่ครั้งนี้เขาจะพลิก character เป็นเพชฌฆาตหน้าหวานตามติดพระเอกของเรากลายเป็นตัวร้ายที่สร้างมิติใหม่ๆให้มันเกิดขึ้น ซึ่งพวกเราชาวไทยนั้นก็จะได้รับชมในโรงหนังพร้อมๆกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเรื่องย่อเต็มๆของเรื่องนี้ก็สามารถกดที่ปุ่มตัว ไอ มุมขวาบนได้เลยครับผม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็จะเป็นจักรวาลความสนุกทั้งซีรีส์ทั้งภาพยนตร์ที่จ่อคิว on air ในเดือนมิถุนายนที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ ใครอยากจะดูเรื่องไหนการ comeback ของนักแสดงของใครเป็นพิเศษ ก็รอติดตามกันได้เลยครับ และสำหรับใครที่เป็นติ่งซีรีส์เกาหลีเหมือนกับผม หรือว่าชื่นชอบในการปักหมุดดูซีรีส์ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่อง Crazy Movement ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน อันยอง สวัสดีครับ